หน่วยอวัยวะและการดูแลรักษา เรื่อง การป้องกันและรักษาโรคที่เกิดกับอวัยวะ ระดับปฐมวัย ผลิตโดย นางนุชนาถ รัตนดร โรงเรียนเทศบาล 1 ขจรเนติยุทธ เทศบาลเมืองลำสามแก้ว
สวัสดีค่ะเด็กๆ อวัยวะในร่างกายของเรานะคะเด็กๆ ในบางครั้งถึงแม้เราจะไม่ได้ไปไหนเราจะไม่ได้ทำอะไร แต่บางครั้งก็อาจจะมีโรคเกิดขึ้นกับอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราได้นะคะ วันนี้นะคะครูหน่องจะพาเด็กๆไปเรียนรู้จากการป้องกันและรักษาโรคที่เกิดขึ้นกับอวัยวะของเราค่ะ
โรคตาแดง โรคตาแดงนี้นะคะ อาจจะเกิดได้กับทุกๆคนนะคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะ ถ้าตาสีขาวของเด็กๆมีสีแดงขึ้นมา อาจจะเป็นโรคตาแดงได้ เด็กๆต้องรีบบอกผู้ปกครองให้พาไปหาคุณหมอนะคะ เพื่อจะได้รีบรักษา วิธีป้องกันเบื้องต้นนะคะ เด็กๆหมั่นล้างมือให้สะอาด เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเด็กๆเอามือเผลอไปขยี้ตานะคะ ถ้ามือเด็กๆไม่สะอาดก็จะมีเชื้อโรคเข้าไปอยู่ในตาได้ และเมื่อเด็กๆเป็นตาแดงนะคะ เด็กๆก็จะควรจะหยุดอยู่บ้านไม่มาโรงเรียน เพื่อที่จะไม่ทำให้โรคตาแดงนี้ติดไปสู่ผู้อื่นนะคะ โรคมือเท้าปาก อาการของโรคนี้นะคะ เด็กๆจะมีตุ่มขึ้นบริเวณปากและในปากเต็มไปหมดเลยนะคะ ตุ่มขึ้นบริเวณฝ่ามือและฝ่าเท้าด้วย และเด็กๆก็จะมีอาการเป็นไข้ตามมาด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆมีอาการเหมือนที่ครูหน่องบอกเมื่อกี้นะคะ ให้เด็กๆรีบบอกผู้ปกครองนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้ไปหาหมอ และเด็กๆก็ควรจะหยุดอยู่บ้านนะคะ เพื่อที่ว่าจะไม่เอาเชื้อโรคมาแพร่ให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดบังเอิญไปโรงเรียนโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นโรคมือเท้าปาก เด็กๆจะป้องกันยังไง เด็กๆนะคะ ก็จะต้องไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นนะคะลูก การใช้สิ่งของร่วมกับเพื่อนๆนะคะ อาจจะทำให้เราติดเชื้อโรคต่างๆได้นะคะ เราจะไม่เผลอหยิบภาชนะของเพื่อนมาเช็ด เราจะไม่เผลอหยิบแก้วน้ำของเพื่อนมาดื่มนะคะ เด็กๆจะต้องดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายให้สะอาดด้วย เพื่อที่จะไม่ได้เอาเชื้อโรคเข้ามาสู่ร่างกายของตัวเองนะคะ
เด็กๆได้เรียนรู้จากโรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับอวัยวะในร่างกายของเรากันแล้วนะคะ ครูหน่องก็หวังว่าเด็กๆจะรู้จักวิธีการป้องกันและรักษาโรคตามที่คุณครูหน่องได้บอกไปนะคะลูก เราต้องรู้จักดูแลตัวเองให้เป็นนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ